สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Paman Toey Channel นะครับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำสมุนไพรที่หาได้ในพื้นบ้านที่เราให้นกกินไม่ว่าจะเป็น นกแก้วพันธุ์เล็กพันธุ์กลางหรือพันธุ์ใหญ่นะครับโดยเฉพาะตอนนี้ของผมเลี้ยงหงส์หยกเยอะผมก็เลยให้กินบ่อยนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวแล้วครับก็คืออย่างบ้านผมตอนนี้ก็คืออากาศเย็นแล้วรวมถึงมีลมด้วยนกเขาก็จะเสี่ยงที่จะแบบป่วยได้นะครับผมก็เลยจะต้องหาสมุนไพรต่างๆมาให้นกกินนะครับซึ่งสมุนไพรทั้งหมดที่ผมหามาในวันนี้ผมก็เก็บมาจากบ้านของผมเองนะครับจะตามมุมนู้นมุมนี้แล้วแต่มันจะขึ้นตรงไหนนะครับแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยู่ตามต่างจังหวัดผมคิดว่าน่าจะมีสมุนไพรพวกนี้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งในนี้ครับแต่ว่าถ้าบ้านใครอยู่กรุงเทพอาจจะหายากหน่อยนะครับหรืออาจจะต้องไปหาซื้อมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าผมได้เตรียมสมุนไพรอะไรมานะครับ ก็ อย่างแรกเลยชิ้นแรกเลยเนี่ยก็คือกระเพรานะครับเนี่ย ก็คือขึ้นเต็มเลยแถวบ้านผมเนี่ยกระเพราก็ นกเนี่ยชอบกินมากโดยเฉพาะหงส์หยกผมให้ทีไรก็แบบรุมจิกกันนะครับแล้วก็ สรรพคุณของกะเพราเนี่ยก็มีฤทธิ์ในการ ป้องกันไข้หวัดแล้วก็ ช่วยขับลมรวมถึง ลดไขมันในเลือดแต่ว่าสรรพคุณพวกนี้เราอาจจะไม่ต้องสนใจแต่ว่าหลักๆเลยก็คือ เรื่องไข้หวัดนะครับก็คือเนี่ยในช่วงอากาศเปลี่ยนไปฝนต้นหนาวหรือช่วงฝนตกเนี่ยให้เขากินบ่อยๆครับตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับรวมถึงมีเหมือนมีสรรพคุณร้อนด้วยนะถ้าผมฟังมาไม่ผิดอันนี้ผมเคยถามพี่ๆในกลุ่มครับมันจะช่วยในเรื่องการให้ความอบอุ่นด้วยแต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะสำหรับตัวนี้แต่ว่าหลักๆก็คือไข้หวัดครับ เดี๋ยวยังไงมาดูชิ้นที่สองที่ผมเตรียมไว้กันนะครับก็คือตะไคร้นะครับ อันนี้ผมเอามาทั้งต้นเลย ก็จะเห็นนะว่าส่วนใหญ่บ้านที่อยู่ตามต่างจังหวัดจะมีตะไคร้ใบมะกรูดใบกะเพรานะครับเอาไว้ทำกับข้าว ติดบ้านอยู่แล้วพวกนี้ส่วนใหญ่จะมี ตะไคร้นะครับเวลานกเขากินเขาก็จะกินเนี่ยในส่วนตรงนี้นะครับอาจจะหั่นเป็นชิ้นหรือไม่หั่นก็ได้นกก็จะแทะเองแต่ถ้าหั่นเป็นชิ้นนกก็จะกินได้สะดวกกว่านะครับซึ่ง ส่วนใบก็มีประโยชน์นะครับในส่วนใบเนี่ยผมไม่เคยเห็นนกกินนะแต่ว่าอย่างในเลิฟเบิร์ดอย่างเงี้ยที่ผมเอาให้อ่ะเขาจะ เอาส่วนใบเนี่ยไปทำเป็นรังนะครับสำหรับนกที่กำลังจะไข่นะครับเขาจะเอาไปทำเป็นรังก็ดีนะครับสามารถป้องกันยุงนะกินของเขารวมถึง เนี่ยต้นทั้งต้นเลยนะครับสามารถเอาไปต้มน้ำอาบให้นกได้นะครับ สรรพคุณก็คือจะป้องกันไรนะครับไรนกก็คือไรนกเนี่ยมีอันตรายมากสรรพคุณเนี่ยจะช่วยป้องกันไรนกนะครับรวมไปถึงทำให้ตัวนกเนี่ยมีกลิ่นหอมตะไคร้นะครับ ก็ สรรพคุณของตะไคร้ก็จะมีป้องกันไข้หวัดนะครับแล้วก็ ป้องกันไรสองอย่างรวมถึงเจริญอาหารด้วยอันนี้ลืมบอก กินเข้าไปแล้วนกก็จะเจริญอาหารนะครับ ก็ยังไงลองหามาดูนะครับ เดี๋ยวไปดู ชิ้น ต่อไปกันเลยครับ ต่อมาก็คือ ฟ้าทลายโจรครับ ซึ่ง ดั้งเดิมบ้านผมเนี่ยไม่มีแต่ว่าผมเพิ่งหามาปลูกได้ไม่นานครับ ตอนนี้ก็กำลัง เอ่อเขาเรียกอะไรกำลังฟื้นตัวผมตัดกิ่งตัดอะไรแล้วเขามาชำมันสามารถชำได้ครับ ตัวนี้คือฟ้าทลายโจรนะครับ ฟ้าทลายโจรก็บ้านเพื่อนๆอาจจะหายากกันนะครับ แต่ว่าเขามีเมล็ดขายครับ ใครสนใจลอง search หาใน Shopee หรือ Lazada เขามีเมล็ดขายอยู่นะครับ ซึ่ง ฟ้าทลายโจรเนี่ยก็อย่างที่รู้นะครับเขามีฤทธิ์ในเรื่องของ สมุนไพรอยู่แล้ว ซึ่งคนเขากินกันเยอะนะครับ เขาจะช่วยป้องกันไข้หวัดแล้วก็รักษาหวัดได้นะครับ รวมไปถึง พวก กระตุ้นการกินอาหารนะครับ ก็เรียกว่าทำให้เจริญอาหารเนาะ แล้วก็สามารถยับยั้งพวกเชื้อที่มีผลกับระบบขับถ่ายและครับระบบทางเดินอาหารได้พวกเชื้อบิดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ น่าสนใจครับ ซึ่งเวลาให้กินเราอาจจะถ้าสมมติเรามีใบเยอะ เราอาจจะเอาไอ้พวกเนี้ยไป คลุกขยี้กับน้ำดื่มครับ น้ำน้ำน้ำที่ให้นกกินนะครับ แล้วเราก็ให้นกกินได้เลยหรือตัดแบบกะเพราครับเป็นกิ่งๆแล้วก็ไปใส่ให้เขาเขาก็จะจิกกินตามใบนะครับ โอเคเดี๋ยว มาดู สมุนไพรต่อไปนะครับ สมุนไพรชนิดต่อไปที่ผมจะให้ดูก็คือ มะระขี้นกนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูลองดู หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีรสชาติขม ถ้าผลสุกก็จะเป็นสีส้มๆแล้วเขาก็จะแตกนะครับ ผลสุก เวลาผมเอาให้กินผมจะเอาผลแบบประมาณนี้ครับให้กิน เดี๋ยวลองดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่นะครับ ก็ มะระขี้นกเนี่ยหงส์หยกผมไม่กินนะครับ เพราะว่า อาจจะไม่เคยให้เขากินตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ไม่ไม่มีตัวไหนกินเขาก็เลยไม่ได้กิน แต่ว่าตัวที่กินจะเป็นพวก green cheek พวก sun conure ครับ คือผม จะเด็ดมาให้เขาเหมือนทิ้งไว้ในกรงอ่ะเขาไม่ได้กินเป็นอาหารหลักนะครับ แต่ว่า เขาเหมือนจะแทะกินเล่นๆนะครับ ในช่วงที่แบบแทะเล่นอ่ะ ก็คือเนี่ยเขาก็กินเข้าไปนะครับ ก็กินเป็นลูกๆเลยแหละนก sun conure ผม สรรพคุณของ มะระขี้นกนะครับ ก็จะช่วยเสริมภูมิต้านทานต่างๆ ให้กับร่างกายนะครับ ในคนรวมถึงในนกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านใครมีก็ลองเด็ดๆมาให้กินนะครับ แต่ว่าถ้าใน นกเล็กๆผมไม่มั่นใจนะว่าเขาจะกินหรือเปล่า เพราะว่าหนึ่งมันอาจจะแบบไม่เคยกินแล้วก็ไม่ใช่อาหารของเขา ส่วนใหญ่เขาจะกินอย่างอื่นมากกว่านะครับ กินพวกใบกะเพราใบ ฟ้าทะลายโจรอะไรประมาณนี้เขาจะกินนะครับ อย่าง พวกนกหงส์หยกนกฟอพัดอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคเดี๋ยว มาดู สมุนไพรชิ้นต่อไปนะครับ ต่อไปเลยก็คือนี่มะเขือพวงครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เป็นลูกเล็กๆนะครับ ซึ่ง หลังบ้านผมมันจะขึ้นอยู่ต้นหนึ่งผมก็เอาให้นกกินนะ ก็เหมือนมะระขี้นกครับซึ่งหงหยกไม่กินแต่ว่าพวกซันคอนัวเนี่ยกินกินชิกเนี่ยกินครับจริงๆมันจัดอยู่ในตระกูลผักนะครับแต่ว่ามันมีฤทธิ์เหมือนสมุนไพรนะครับซึ่ง มันก็จะมีฤทธิ์ในการช่วย ช่วยให้เจริญอาหารทำให้กินอาหารได้นกเหมือนเหมือนกระตุ้นนกในการกินอาหารนะครับแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการย่อยครับในในเรื่องของระบบย่อยจะดีขึ้นนะครับสำหรับ มะเขือพวงนะครับ เดี๋ยวมาดูชนิดต่อไปนะครับก็คือ พริกนะครับคิดว่าบ้านทุกคนน่าจะมีกันนะครับพริกเนี่ยก็ พริกเนี่ยไม่ควรให้กินเยอะนะครับเพราะว่ามันจะทำให้แสบกระเพาะได้ครับอาจจะให้กินอาทิตย์ละครั้ง ซึ่งพริกเนี่ยก็จะมี สรรพคุณนะครับในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานรวมถึงป้องกันหวัดแล้วก็เจริญอาหารนะครับในพริก แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ให้กินเยอะนะต้องบอกก่อนเลยอาจจะอาทิตย์ละครั้งถึงสองอาทิตย์ครั้งส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นสมุนไพรตัวอื่นมากกว่านะครับ โอเคครับต่อมาก็ชนิดสุดท้ายแล้วที่บ้านผมมีก็คือดอกบานไม่รู้โรยป่านะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ขาวๆคล้ายๆดอกบานไม่รู้โรยที่เราปลูกในสวนนะครับ ดอกบานไม่รู้โรยที่เราปลูกในสวนเนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นสีชมพูเนาะถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอย่างนั้นสามารถเอามาใช้แบบอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่าในกลุ่มนกไม่เคยมีใครพูดถึงนะครับมีแต่พูดถึงแบบอย่างเงี้ยดอกบานไม่รู้โรยป่าก็จะเป็นสีขาวนะครับดอกนกจะกินตรงที่ดอกนะครับซึ่ง ก็มันจะขึ้นอยู่ตามสวนนะครับในบ้านผม สรรพคุณนะครับมันจะช่วยแบบ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียยับยั้งพวกเชื้อบิดอะไรประมาณนี้ครับช่วยให้นก ย่อยได้ดีอะไรประมาณนี้ครับซึ่ง ก็มีประโยชน์นะครับ ผมเคยให้นกกินแล้วทั้งที่ไม่เคยกินมาก่อนนะเพราะว่าผมก็รู้จักเจ้าตัวนี้ได้ไม่นานผมให้นกกินทีนี้นกเขาก็กินนะเขากินตรงที่ดอกซันคอนโนก็กินกินชิคก็กินหงหยกก็กินนะครับกินหมดเลยนกที่บ้านผม ก็ไม่แน่ใจว่าบ้านเพื่อนๆจะมีกันหรือเปล่านะอย่างตัวเนี้ยผมไม่เคยรู้จักมาก่อนผมเพิ่งผมบอกก่อนเลยว่าผมรู้จักได้ยังไม่ถึงครึ่งปีเลยอะแล้วผมก็ไปเก็บมาเพราะว่าบ้านผมมีแล้วผมไม่เคยรู้มาก่อนด้วยว่ามันให้นกกินได้แต่พอเก็บมาแล้วนกก็ สามารถกินได้นะครับเดี๋ยวยังไงสมุนไพรต่างๆทั้งหมดที่ผมเอาให้เพื่อนๆดูผมจะเอาไปให้นกกินนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าเขาจะกินกันหรือเปล่านะครับยังไงไปกันเลยครับ นี่นะครับก็สมุนไพรที่ผมเตรียมมาทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่านกจะกินหรือเปล่า ส่วนใหญ่จะเน้นหนักไปทางใบกะเพรานะครับเพราะว่า อ่ามันเก็บง่าย <laughs> จริงๆก็มันก็จะค้าๆผมก็ไม่ได้ให้ทั้งหมดพร้อมกันทุกวันนะครับอาจจะวันนี้เป็นกะเพรา วันนี้เป็นฟ้าทะลายโจรหรืออีกวันหนึ่งก็อาจจะเป็นตะไคร้มันจะสลับกันแบบนี้นะครับให้ทุกวันก็ จะเก็บไม่ไหวนะครับ จะสังเกตดูว่าผ้ามันจะมืดๆหน่อยเพราะว่าอากาศมันครึมครับมันเป็นช่วงหน้าหนาวฝนไม่ได้ตกนะครับแต่ว่ามันเหมือนแรงกดอากาศต่ำนะครับ ก็เดี๋ยว จริงๆผมก็ให้อาหารนกไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะ ลองมา เอาพวกสมุนไพรพวกนี้ให้อีกว่านกจะกินเพิ่มอีกไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอามะระขี้นกให้ซันคอนัวผมกินนะครับมีทั้งหมดสี่ตัว อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ในกล่องครับเดี๋ยว เรามาลองดูกันครับว่าจะกินไหมจริงๆเนี่ยเขากินผมให้เมื่อเช้าให้ฝรั่งไปแล้วนะเนี่ยลอยตกตกไปข้างใต้ถาดแล้วก็เป็นพวกมีเหล็กข้าวเปลือกทานตะวันผมให้ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะกินอีกไหมแต่ส่วนใหญ่เขาจะแทะเล่นอะช่วงแทะเล่นเขาจะกินโอ้ยขอโทษขอโทษ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลองวางดู ผมเอาพริกวางด้วยแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะกินกันหรือเปล่า อ่ะ เนี่ยลูก เอามาลอง นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วลอง นะครับจะเห็นว่าเขา คาบเล่นเนี่ยตัวนี้จะเป็นพริกนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขากินอาหารไปแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ของพวกนี้เขาก็จะกินเป็น เหมือนกัดเล่นอะเป็นของเล่นนะครับ แต่เดี๋ยวเขาก็จะแบบ ค่อยๆแวะเวียนมากินจนหมดนะครับ นี่ครับอย่างหงหยกกรงนี้ผมเอาดอกบานไม่รู้โรยป่าใส่เข้าไปนะครับก็สังเกตเขาก็สนใจนะขนาดกินข้าวแล้วเขาก็ ยังกลับมากินนะครับ เนี่ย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 ผมให้ดูซันคอนโนผม ตอนนี้ก็เอาไปทั้งกิ่งนะครับก็จะแทะเล่นเนี่ยครับแทะไปแทะมาครับเขาก็ไม่ได้กินจริงจังนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้กินมะระขี้นกนะครับอาจจะเป็นเพราะอิ่มแล้ว เพราะว่ากินข้าวไปแล้วให้อาหารไปแล้วครับ นะครับอย่างกรงนี้ผมก็ เอากะเพราวางไว้ให้นะครับก็มาแทะเนี่ยครับข้างล่างก็เหมือนกันครับหลายกรงเลย นะครับก็เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเขาก็กินกันนะครับ มาดูกินชิคบ้างนะครับ แอบดูกินชิคก่อนเนี่ยนะครับ เอามาเป็นกิ่งๆเลยครับตัวนี้จะเป็นใบกะเพราส่วนใหญ่นกบ้านผมเนี่ยชอบกินใบกะเพรา เวลาให้เข้าไปเนี่ยเขาจะถ้าเลือกได้เขาจะเลือกกะเพรามาก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับ มะเขือพวงก็ยังไม่กินเนาะแต่เดี๋ยวเขาก็กินครับเพราะว่าเคยให้แล้ว ก็ ก็ถือว่าเขาก็กินเนาะเนี่ยจริงๆผมก็เอามา เยอะอยู่แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ให้ทั้งหมดมาให้แค่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนครับ อย่างซันคอนวลก็แอบกิน นะครับหงหยกก็กินกันทั้งหมดนะครับ ก็โอเคครับสรุปว่า นกก็ กินกันนะครับ
อร่อยจังเลยป๊าป๊า หนูชอบกินมากๆเลย ป๊าป๊ามีพริกไหม ป๊าป๊า มีตะไคร้เลยอีกไหม ไปเอามาให้หนูกินหน่อยสิ หนูกินแต่ใบกะเพราจนเบื่อแล้วเนี่ย เร็วๆรีบไปเอามา
โอเคครับสำหรับสมุนไพรที่ผมเอาให้นกกินนะก็นกก็กินกันหมดเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านกเขาก็จะเหมือนเคยกินมาก่อนด้วยแหละเขาก็เลยเหมือนมีความชื่นชอบ จริงๆเขากินเข้าไปเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือสมุนไพรป้องกันโรคให้เขาได้แต่ว่า เขากินเพราะว่ามันคืออาหารนะครับแต่ว่าในอาหารพวกนี้มันก็จะอุดมไปด้วยสรรพคุณต่างๆซึ่งอย่างบ้านใครมีไม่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 เยอะเท่าผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสามารถเอาตัวอื่นแทนได้จะสังเกตหลายตัวนะครับมันจะมีฤทธิ์ในในการป้องกันไข้หวัดไม่ว่าจะเป็นกะเพราตะไคร้หรือพริกหรือ ฟ้าทะลายโจรนะครับมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะมีตะไคร้กับใบกะเพราใช่ไหมครับนั่นแหละเพื่อนๆสามารถ ประยุกต์ใช้ได้เลยว่าเราจะทำเราจะเอาตัวไหนมาให้กินไม่จำเป็นจะต้องมีอย่างผมเนาะต้องย้ำเลย ก็ในสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปที่ผมทำมาในวันนี้นะครับแล้วก็ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คลิปของผมด้วยนะครับวันนี้ยังไงผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย